สวัสดีครับ ผมอาร์ต ARTYDIY นะครับ มาพบคอนเทนต์เกี่ยวกับแบตเตอรี่อีกสักหนึ่ง อี พี ครับ วันนี้นะฮะทุกคนรอคอยแล้วก็ request กันมาเยอะนะครับสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะฮะผมเพิ่งทำ Review ตัวเครื่องของเขานะฮะลงไปในช่องนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นแบรนด์ Tigron นะครับเป็นแบรนด์น้องใหม่นะ อันนี้เขาให้เจียปู้เป็นคนจัดจำหน่ายนะครับ ผมก็ถือว่าการรับประกันหลังการขายอะไรของเขาเนี่ยก็ถือว่าดี แล้วก็วัสดุเนื้องานของเขาก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็เหมาะสมกับใช้งานในระดับ range ราคาที่จับต้องได้นะฮะวันนี้นะฮะผมจะมาลอง test ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ แปด แอมป์ ของเขานะครับ ตัวนี้เขาเขียนว่า ยี่สิบ แบตเตอรี่ นั่นหมายความว่าตัวนี้นะครับเป็น สี่ พี นะครับ ห้า เอส สี่ พี ยี่สิบ ก้อนนะ จะได้ แปด แอมป์ เต็มไหมแบตเตอรี่เป็นอย่างไร BMS น่าเล่นไหม หรือว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันวันนี้ครับ อันดับแรกรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยเหมือนของทานซูครับ ตัวทานซูทำมาก่อนนะครับที่เป็น ยี่สิบ เซลล์ ก็ตัวเคสภายนอกนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าให้ผมเดานะ แน่นอนครับเป็นพลาสติกก็จะเป็น เอ บี เอส ผสม พี ซี นะ ตัวนี้จะไม่ใช่ พี พี นะ เพราะว่ามันยังมีความเงาอยู่ แต่ว่าไงเดี๋ยวขอลองแกะดูก่อนนะครับ ภายนอกก็ถือว่าโอเค สังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าเป็นของทานซู ทุกท่านจะเห็นว่ามันไม่มีตัวเช็คแบตเตอรี่ อ่า เป็นทานซูยุคแรกๆนะครับที่เป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ไม่มีตัวเช็คแบตเตอรี่ แต่สำหรับตัวนี้นะฮะ Tigron มีมาให้ครับ ไม่รู้นะฮะ วันนี้เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ แต่วันนี้ครับผมขออนุญาต tie-in สินค้าหนึ่งรายการครับ เนื่องจากตัวนี้มันสินค้าราคาไม่แพง และไม่จำเป็นต้อง Review อะไรเยอะนะ แต่พอดีนี่ผมก็เพิ่งสั่งมานะครับ แล้วก็เอามาใช้งานในคลิปนี้คลิปแรกเลย ตัวนี้นะฮะไม่แน่ใจว่าจะอ่านผิดอ่านถูกนะ Maybuck หรือเปล่านะ เป็นแบรนด์น้องใหม่อีกแบรนด์หนึ่งนะฮะที่มาแรงเลยนะ ก็จะมีสินค้าขายทั้งแอปส้ม แอปฟ้าแอปดำเลยนะฮะ ตัวนี้ถือว่ามาแรงมากๆ ล่าสุดก็เห็นมีเพื่อนสมาชิกหลายๆกลุ่มนะฮะไปจับตัวบล็อกกระแทกมาได้ราคาแค่ประมาณ สาม ใบแดงกว่าๆนี่ก็ถือว่าราคาดีนะ หลังการขายเป็นไงไม่รู้ผมยังไม่ได้ลิ้มลองนะ แต่ว่าผมเปิดฟลอร์กับของแบรนด์ Maybuck ตัวนี้เป็นตัวแรก แน่นอนฮะ ตัวนี้เป็นไขควงไร้สายนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ทรงนี้ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะฮะ บางครั้งนะครับ งานพวกประกอบพวกนี้นะฮะ งานต้องการความละเอียดนะ ไม่ต้องการนิวตันที่มันสูงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ Maybuck ตัวนี้นะ ให้มานะครับความแรงประมาณ ห้า นิวตันเมตรนะฮะ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ใช้ไฟ สี่จุดสอง โวลต์ ผมเดาว่าน่าจะเป็นแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หนึ่ง ก้อน ก็เท่าที่ดูนะ สามร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ผมลองวัดดูได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ รอบนะ ไม่น่าเกินนี้ครับ ให้เต็มที่ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ สองร้อย รอบ ทุกคนลองดู ก็ถือว่าเร็วนะครับ อย่างที่บอกครับงานพวกนี้นะ เน้นงานขันละเอียดไม่ต้องการเร็วมาก และก็ไม่ต้องการแรงบิดที่สูงนะ ไม่งั้นน็อตกระจายหมดนะฮะ ก็ถือว่าตัวนี้ดีนะครับ ปรับซ้ายขวาได้ อันนี้หมุนเข้า อันนี้หมุนออก แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี มาให้ ที่สำคัญนะครับ ตรงนี้นะ เป็นหัวเฮกหกเหลี่ยม หกจุดสามห้า มิลนะครับ ใส่ดอกพวกนี้ได้เลย เออ เจ๋งมาก แล้วก็ตรงปุ่มนี้นะครับ เขียนว่า push ก็คือผลักเข้าไป ผมเดาว่าน่าจะกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงตรงนี้ออกมา แล้วก็หมุนตรงนี้เพื่อสลับเข้าไปที่จะทำให้เป็นด้ามตรงหรือเปล่านะ เดี๋ยวไว้ขอมีเวลาว่างนะ ผมจะคลายน็อตทั้งหมดเข้ามาดูข้างในนะ ว่าส่วนประกอบเป็นยังไง แต่สำหรับวันนี้คงไม่ได้ผ่าให้ดูนะครับ คร่าวๆก่อน ซึ่งตัวนี้นะฮะ ผมบอกเลยราคานะ ที่ผมได้มาช่วงโปรโมชั่น Flash Sale นะครับ ผมได้มา สี่สิบเก้า บาทครับทุกท่าน เฮ้ย เป็นไงถูกนะ โอ้โห ราคานี้นะ ซื้อแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ดีๆ ยังไม่ได้สักหนึ่งก้อนเลยครับทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดมากครับ ราคานี้ไม่ต้องไปหวังประกันด้วยเสียโยนทิ้งครับนะ โอเค ใช้ดี นี่ประมาณนี้เลยมีไฟ แอล อี ดี ด้วย และที่สำคัญนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ Type C ในเซ็ตในกล่องเขามีแถมมาให้หนึ่งเส้น แต่ก็เป็นสายธรรมดานะ ไม่ได้ดีอะไรมาก แต่ถ้าทุกท่านมีสายชาร์จ Type C อยู่แล้วนะครับ ก็เสียบได้เลยนะฮะ แล้วก็ในกล่องมีคู่มือการใช้งานที่เป็นภาษาไทยด้วย แต่ผมไม่ได้หยิบเข้ามาในห้องทดสอบของผมนะ ต้องขออภัยด้วย เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องไปอะไรเยอะครับ ตัวนี้ สี่สิบเก้า บาทนะ เสียก็โยนทิ้งครับ ถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์พิกัดการสั่งซื้อไว้ที่ท้ายคลิปเช่นกันนะ ผมจะวงเล็บไว้ว่าตัวไขควง Maybuck นะครับ สี่สิบเก้า บาท โอ้โห จัดเถอะครับ เรามาว่ากันตรงนี้เลยนะฮะ เป็นแบตเตอรี่ขั้ว ดี วาย สามารถใส่ได้กับ osuka นานเว่ย มาซารุด้วยนะครับ และตอนนี้ก็มีแบรนด์น้องใหม่ขึ้นมาเป็น Tigron ที่ใช้ซ็อกเก็ตแบบนี้ โอเค เริ่มหลากหลายขึ้นมาแล้ว ดีมากๆครับ แน่นอนครับ ตัวนี้หัวสกรูของเขานะครับ เป็นหัวแบบดาว ที สิบ หรือว่าหัว Torx นั่นเอง สี่ ตัว ถอดกันเลยครับ เฮ้ย ไขดีนะ Maybuck ตัวนี้ โอเคเลยครับ ใช้ได้ โอเคนะ ทั้งรอบการใช้งานของเขาแล้วก็ตัวแรงบิด ห้า นิวตันเมตร ผมว่าเพียงพอนะ ดีกว่าใช้ไขมือตั้งเยอะนะครับ เยี่ยมเลย โอ้ห้า นิวตันเมตรก็พอแล้วครับตัวนี้ โห สี่สิบเก้า บาท โคตรประทับใจครับ ไขควง <laughs> อ่ะ ในส่วนนี้นะครับ เป็นน็อตสกรู ที สิบ หัวดาว รมดำมาเรียบร้อย สี่ ตัว แต่รู้สึกจะยาวกว่าพวก สิบ เซลล์ สิบห้า เซลล์นะ ยาวกว่าหน่อยนึงครับ ตรงส่วนนี้นะ ไขน็อตเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย ฟึบ เฮ้ยโอ้มาดีมาดีอ่ะเดี๋ยวเรื่องวัสดุก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เขียนระบุมาครับ วัสดุนะครับจะเป็น เอ บี เอส ผสม พี พี เหมือนเคยครับ อย่างที่บอกไม่ใช่ไม่ดีนะ ทุกอย่างมีดีในตัวของมันเองอยู่แล้วครับ ไม่ต้องมาซีเรียสกับมันมาก ต่อให้เป็น พี เอ ซิก กับ จี เอฟ สามสิบ ตกจังๆ ได้เหลี่ยมดีๆ ก็แตกเหมือนกันครับ ไม่ต้องกังวลไป BMS เดียวกับคล้ายๆกับพวกมาซารุนะฮะ ตรงนี้ BMS มาในจากโรงงาน เจ วาย อีกแล้วครับท่าน แต่โรงงานนี้นะ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่เป็น สิบ เซลล์นะครับ เขาจะให้บอร์ดมาอีกรุ่นหนึ่งนะ ตัวนั้นนะผมรู้สึกว่ามันตัดไปเร็วไปหน่อยนะ มันตัดที่ สิบห้าจุดแปด นะ จริงๆ อยากจะให้มันตัดสัก สิบสี่ กว่ากำลังสวยนะ ผมเจอมาหลายก้อนแล้ว ในส่วนนี้ครับจุดต่างมีเยอะเลย จะเป็น BMS รุ่น ดี วาย ห้า เอ็ม เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นั่นหมายความว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันแรกของเขาเลยนะ ก็น่าจะโรงงานของ Tigron นะครับ สั่งของ เจ วาย ผลิตมานะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ โอ้โห เวอร์ชันทดลองยาซะด้วยสิ ดีไม่ดีก็อยู่ที่เวอร์ชันนี้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะอันดับแรกเลยนะครับ มี epoxy นะครับอุดตรงขา ไอ ซี ขา MOSFET ต่างๆไว้เพื่อกันความชื้นมาเกาะบอร์ดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็ลายวงจรนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็จะมีรูพุนๆๆๆอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนใต้บอร์ดด้วย MOSFET นะครับจะมีทั้งหมด ห้า MOSFET นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งการติดตั้ง MOSFET ผมถือว่ามันแปลกๆนะ ก็คือเคยเห็นแล้วครับทรงประมาณนี้แต่ไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะดูไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่เพราะมันไม่ได้เรียงไป แต่ถ้าหลายคนเบื่อแบบนั้นมามองแบบนี้ผมว่ามันก็เพลินตาดีนะฮะ แต่ผมมองว่าการกระจาย MOSFET แบบนี้นะฮะ มันช่วยเรื่องการระบายความร้อนครับ เนื่องจากมันไม่ได้อยู่ติดกันแออัดจนเกินไปนะฮะ อืม ก็โอเคครับ แล้วก็ในส่วนของ R ชั้นตัวนี้นะครับ เป็น R จำกัดกระแสในกรณีที่กระแสเกินนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดออกไปเพื่อไม่ให้แบตเตอรี่นะฮะมีการเสียหายนั่นเองนะครับ ก็ทั้งขาเข้าและขาออกเลย ชาร์จเกินตัวนี้ก็จะกำจัดเอาไว้ นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าทุกคนเอาที่ชาร์จ ห้า แอมป์ สิบ แอมป์มานะครับ แต่ตัวเนี้ยมันถูกจำกัดกระแสเอาไว้ มันก็จะเข้าไม่เกินเต็มที่ก็ประมาณ หนึ่ง ซี ของแบตเตอรี่ครับ ก็คือความจุเท่าไหร่แล้วก็หาค่า C กันไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะจำกัดไว้ที่เต็มที่ไม่เกิน สาม แอมป์ครับนะ ในบอร์ดส่วนใหญ่พวกนี้นะครับสำหรับความจุสูงๆ และในส่วนนี้ครับที่เห็นว่า ซี คิว หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็น ไอ ซี ร่วมกับตัว ไอ ซี คุมชาร์จตัวนี้นะครับทำงานร่วมกันนะฮะจับกระแสทั้งขาเข้าและขาออกนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าให้มา สอง ไอ ซี ดีมากๆครับ ก็ไดโอดตัวนี้ให้มา สอง ตัว วงจรของเขาผมดูนะ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพราะเท่าที่ดูนะฮะในส่วนของการบัดกรีนะ อันนี้ผมถือว่าดีดีมากๆ ไม่ค่อยเจอเลยนะครับหนึ่งนะฮะบัดกรีได้เต็มนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะหกขั้วนะครับสองนะครับตะกั่วที่ใช้จะเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับนั่นก็คือดีบุกหกสิบ แล้วก็ตะกั่ว สี่สิบ นะครับทำให้จุดบัดกรีนะฮะมีความเงาและแข็งแรงนะครับ ดีเยี่ยมมากๆ จุดนี้ถือว่าผ่านเลย มันช่วยในเรื่องของการไหลของกระแสได้ดีด้วย และตัวบอร์ดตัวนี้นะครับเป็นบอร์ดแบบ direct นะฮะก็คือจากนิกเกิลนะครับยิงตรงเข้าสู่บอร์ด BMS เลย ลดการสูญเสียของแรงดันและกระแสลงไปได้อย่างมากเลยนะฮะแล้วก็ตัวเช็คไฟแบตเตอรี่ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะครับ ตัวนี้ผมถือว่าโอเคนะการเช็คสถานะของเขานะ วงจรไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ แต่เท่าที่ดูนะ ตัวนี้พัฒนามาเป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง แล้วนะครับ แล้วก็ดูจากอุปกรณ์ที่ใช้ก็ถือว่ามีความแม่นยำพอสมควรนะ ในระดับหนึ่งนะย้ำนะครับ ในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้แม่นมากนะครับ แต่ก็ถือว่าให้ความแม่นยำมาพอสมควร โอเค ในส่วนนี้เดี๋ยวผมขอลองแกะดูตูดด้านในนิดนึง โอ้ในกล่องก็ไม่ได้มีอะไรเขียนนะครับ แต่ว่าโคตรลึกเลย ยี่สิบ ก้อนใหญ่จริงๆ บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะทำไมผมชอบเล่นแต่แบตใหญ่ๆ มันมีเหตุผลครับ บางทีเราไม่อยากพกหลายก้อนไงทุกคน บางทีอยากพกก้อนเดียวแบบเบ็ดเสร็จเลย เอาให้มันทำงานได้แบบจบงานที่เราทำเนี่ยมันก็โอเคนะฮะ พูดถึง โอเค ในส่วนนี้พลาสติกก็อย่างที่บอกครับ เป็นตัว พี พี ผสม เอ บี เอส นะครับ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เรามาดูในส่วนของเซลล์แบตเตอรี่กันเลยดีกว่านะครับ เขียนไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าก้อนละ สองพัน มิลลิแอมป์อาวนะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ หรือว่า เจ็ดจุดสี่ วัตต์อาวครับ ตัวนี้รายละเอียดถือว่าให้มาดี แล้วก็มีวันเดือนปีที่ผลิตด้วยนะครับ สองห้านำหน้านี่นะครับ เป็นปีที่ผลิตคือปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ศูนย์สอง นะครับ เป็นเดือนที่ผลิตนะครับ เดือน สอง สองหก ตรงนี้นะครับ จะเป็นวันที่ผลิต นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ ที่ผลิตออกมาจากโรงงาน วันที่ ยี่สิบหก เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ แล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่า ห้า ซี เห็นไหมครับ ตัวนี้ที่ผมบอกว่ารายละเอียดค่อนข้างดีก็คือมันบอกมาเลยว่าแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ ก้อนละ ห้า ซี แต่ผมยังไม่เชื่อ เดี๋ยวผมจะต้องวัดค่าต้านทานกันก่อนนะครับ ของอย่างนี้เราต้องอิงกับข้อมูลหรือว่า Data นะฮะ เพื่อจะได้มีหลักฐานประจักษ์คาตาพวกเรานั่นเองนะฮะ เราจะไม่พูดลอยๆแบบนี้ เพราะตรงนี้นะครับ ใครเขียนก็ได้ สิบ ซี ยี่สิบ ซี ผมก็เขียนได้ แต่ถ้าค่าต้านทานมันไม่ balance กัน test load ออกมาไม่ balance กัน จบข่าวครับ ในส่วนนี้ดูเรื่องของการ spot แบตสักนิดนึงครับ โอ้โห โคตรได้มาตรฐานเลยจริงๆ ดีมากๆครับ spot มาดีมาก แน่นอนครับ ใช้เครื่อง spot ไม่ได้ใช้คน spot แบบ manual อย่างแน่นอนนะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ในเรื่องของการ spot แบตนะฮะนะ ในส่วนของเรื่องงาน spot ผมถือว่าผ่านครับ ก็ดีไม่มีออกไซด์อะไรดำๆนะ ถือว่าใช้ได้เลยครับ งาน spot แบตของเขา ก็ในส่วนนี้เดี๋ยวเรามาดูค่าต้านทานกันดีกว่านะครับอ่ะโอเค ในส่วนนี้จะนิ่งอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเก้า มิลลิโอห์มนะครับ ตัวนี้จะเป็นค่าต่อก้อนนะครับ แต่เราต้องเอามาคูณ สี่ นะฮะ เนื่องจากตัวนี้นะครับ ขนานกัน สี่ แถวหรือ สี่ parallel นะครับ ตัวนี้นะฮะ ห้าจุดเจ็ดเก้า คูณ สี่ นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งหก มิลลิโอห์มนะครับ ผมถือว่าสูงไปนิดนึงในส่วนนี้นะ ก็จริงๆคาดหวังไว้ที่อยู่ประมาณสักไม่เกิน ยี่สิบ กำลังสวยนะฮะสำหรับตรงจุดนี้นะ ผมว่านะ เนื่องจากค่าต้านทานในแต่ละก้อนเนี่ย ถ้าถอดออกจากวงจรแล้วมาวัดแต่ละก้อนจริงๆ ผมเชื่อว่าไม่เท่ากัน แล้วก็อาจจะมีก้อนใดก้อนหนึ่งกระโดดขึ้นไปมากด้วย มันอาจจะมีผลทำให้จ่ายพลังงานเมื่อเอามาแบบแพ็ครวมอย่างเงี้ยมันมีผลอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าก้อนเดียวโดดๆเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่าต้านทานก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะในเรื่องของการจ่ายกระแสนั่นเอง อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปครับ ค่าต้านทานถ้ามันสูงมากเนี่ยมันมีผลต่อความร้อน และแน่นอนครับถ้าค่าต้านทานมันโดดๆไปเนี่ยมันทำให้การทำงานแต่ละก้อนแต่ละเซลล์เนี่ยมันตัดก่อนนะฮะ ถ้าสมมุติว่ามันมีก้อนใดก้อนหนึ่งที่ค่าต้านทานสูง แต่มาแพ็ครวมแบบนี้ overall ทั้งหมดมันจะขึ้นเป็นสูงทันทีเลยนะ นั่นหมายความว่าก้อนใดก้อนหนึ่งต่ำเนี่ย บี เอ็ม เอส มันไม่สนใจนะ มันจะมองที่ก้อนใดก้อนหนึ่งที่สูงที่สุด สมมุติว่ามี ยี่สิบ ก้อนใช่ไหมฮะ อ่ะ ผมให้สักประมาณ สิบแปด ก้อนนะ ค่าต้านทาน ยี่สิบสาม มิลลิโอห์ม แต่อีก สอง ก้อนมันดันทะลึ่งขึ้นไป สามสิบ มิลลิโอห์มนะฮะ แบตเตอรี่แพ็คก้อนนี้ บี เอ็ม เอส จะมองว่าค่าต้านทาน overall นะครับ อยู่ที่ สามสิบ มิลลิโอห์มทันที เพราะฉะนั้นมันจะจ่ายกระแส ค่าต้านทานที่ สามสิบ มิลลิโอห์มแล้วก็ชาร์จเข้าที่ สามสิบ มิลลิโอห์มนะฮะประมาณนั้นอีกที่เหลือเนี่ยของก้อนอื่นๆมันจะหายไปทันทีเพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลในการทำงานครับบางทีก็ไปดึงกระแสสูงๆแล้วตัดก่อนนะฮะทั้งๆที่ก้อนอื่นยังไม่หมดแต่ก้อนเนี้ยมันจะหมดก่อนประมาณนั้นนั่นเองนะฮะเบื้องต้นนะครับถ้าเอาให้ดีเลยนะมันต้อง balance ครับ balance ก่อนให้ค่าต้านทานมันลงมานะครับก็ในส่วนของค่าต้านทานก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามา test ความจุกันเลยผมขออนุญาตประกอบกลับก่อนนะครับมาครับมาลองดูไฟหน้าเครื่องก่อนนะในจุดนี้นะครับเต็มนะฮะสี่ขีดลองดูโวลต์จริงๆของเขากันนะครับว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบจุดหกศูนย์ โวลต์นะครับโอเค ในส่วนนี้นะครับหน้าเครื่องขึ้น ยี่สิบจุดหก โวลต์นะครับอุณหภูมิ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด องศาไม่ใช่ห้องแอร์เช่นเคยครับต่ำตัดผมดึงลงมา สิบสามจุดห้า นะครับก็ประมาณเฉลี่ยสักก้อน สองจุดเจ็ด โวลต์นะ cut off นะครับแล้วก็แน่นอนครับดึงกระแสที่ สาม แอมป์เช่นเคยนะครับตัวนี้เคลียร์ค่าหน้าเครื่องหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดผมดึงแล้วครับปั๊บ ยี่สิบจุดหก นะครับกดครั้งแรกเหลือ ยี่สิบจุดสอง และลงมา ยี่สิบจุดหนึ่ง โวลต์ครับสำหรับพวก voltage sag นะจะดูนะฮะว่าจะค้าง ยี่สิบจุดหนึ่ง ได้นานไหม อืมถือว่าดีนะค้าง ยี่สิบจุดหนึ่ง ได้นานอยู่นะครับก็อย่างที่ผมบอกทุกคลิปนะหลายๆคลิปที่ผมได้พูดไปเรื่อง voltage sag หรือว่าแรงดันตกคร่อมของตัวแบตเตอรี่นะฮะการที่แบตเตอรี่ชุดนั้นนะครับแบตเตอรี่แพ็คมีการขนานเซลล์นะครับมากกว่า หนึ่ง พี ขึ้นไปก็คือ หนึ่ง พี สอง พี สาม พี สี่ พี นะครับพูดง่ายๆว่ายิ่งขนานมากขึ้นเท่าไหร่นะฮะค่า voltage sag พวกนี้มันจะตกน้อยลงหรือว่าตกคร่อมตัวแบตน้อยลงนะฮะอ่ะขั้นตอนนี้เหลือ ยี่สิบจุดศูนย์ โวลต์แล้วก็คือเดี๋ยวพูดกันอีกทีในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับเรื่องค่า voltage sag คืออะไร voltage sag ก็คือค่าแรงดันตกคร่อมของตัวแบตเตอรี่นะฮะถ้ายิ่งขนานกันหลายๆ P ก็คือ หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม ชั้น สี่ ชั้นในที่นี้มันขนานกัน สี่ ชั้นนะครับก็รวมกันเป็น ยี่สิบ ก้อนนะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนแบตเตอรี่แพ็คที่เราใช้อันนี้พูดถึงสำหรับคนที่ไม่มีความรู้นะถ้าใครรู้แล้วไม่เป็นไรนะครับ ห้า เอส ก็คือเอามาอนุกรมกันนะครับให้มันได้ ห้า ก้อนเพื่อจะสร้างแรงดันให้มันได้ถ้าชาร์จเต็มคือ ยี่สิบเอ็ด โวลต์อันนี้คือ full voltage นะครับแต่ถ้า normal voltage เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สิบแปด โวลต์นะครับประมาณนี้คร่าวๆนะโวลต์ต่ำมันคือ สามจุดเจ็ด นะครับเอา สามจุดเจ็ด คูณด้วย ห้า นั่นก็จะคือจะเป็นผลลัพธ์นะส่วนโวลต์เต็มคือ สี่จุดสอง จะไม่เกินนี้นะฮะแต่ในความเป็นจริงเมื่อเราชาร์จเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะมีค่าที่มันคายประจุได้เองนะครับมันก็จะลดมาเรื่อยๆแต่ถ้าแบตที่ดีเนี่ยมันจะต้องลดช้าผ่านไปเดือนนึงบางทียังลดไปแค่ไม่เท่าไหร่เองนิดเดียวเองนะครับจุดทศนิยมขนานกันสี่แถวมี ยี่สิบ ก้อนแน่นอนครับเปรียบเสมือนคนอีกแล้วนะที่ผมต้องเปรียบก็ยกตัวอย่างครับแบตเตอรี่ไม่ใช่สิต้องยกตัวอย่างว่าของน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะฮะทุกคนมีคนไปยกห้าคนแบกรับภาระคนละยี่สิบกิโลใช่ไหมครับอ่าอันนี้คือ ห้า เอส หนึ่ง พี แต่ถ้ามีคนสิบคนอันนี้คือ ห้า เอส สอง พี นะครับคือสิบก้อนแบกน้ำหนักน้อยลงแล้วนะฮะต่อคนคือสิบกิโลแล้วถ้าเป็น สาม พี ล่ะฮะ สาม พี ก็คือสิบห้าก้อนนะครับก็จะแบกน้ำหนักคนละประมาณ หก จุดหกหก กิโลกรัม นั่นน้อยลงไปอีกนะฮะทำให้มันสบายขึ้นไหมครับก็สบายขึ้นเพราะว่าแต่ละคนไม่ต้องมาแบกรับภาระที่มันหนักปึ้งขนาดนั้นนะฮะแน่นอนครับก็โหร้อยกิโลให้แบกคนละยี่สิบกิโลมันแบกได้ครับแต่มันแบกได้แป๊บเดียวขาสั่นแขนสั่นเปรียบเสมือนแรงดันแบตเตอรี่เลยฮะพอมันไม่ไหวมันตกวูบมันก็ตัดทันทีเลยนะฮะแต่ทีนี้นะครับถ้าสมมติน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลแล้วมีคนทั้งหมดยี่สิบคนเปรียบเสมือนแบตเตอรี่ก้อนนี้ที่เรากำลัง test นะครับยี่สิบคนแบกรับน้ำหนักคนละห้ากิโลกรัมครับเบาไหมฮะโคตรสบายครับน้ำตาลห้าถุงอ่ะทุกคนคิดดูง่ายๆหิ้วนี่สบายๆเลยครับไม่ได้แบบเหนื่อยล้าอะไรเลยให้ยืนเป็นชั่วโมงผมก็ยืนไหวนะห้ากิโลแค่นั้นสบายๆครับนะก็ประมาณนี้ครับเรื่องของค่า voltage sag หรือว่าค่าแรงดันตกคร่อมของตัวแบตเตอรี่ยิ่งมากยิ่งดีแต่มันแลกมาด้วยน้ำหนักที่มันสูงครับอันนี้จะไม่ได้รวมถึงการใช้งานได้ยาวนานหรือว่าใช้งานได้แป๊บเดียวแล้วหมดนะอันนั้นมันคือค่าความจุครับค่าความจุมันก็เหมือนเปรียบตุ่มน้ำตุ่มหนึ่งนะฮะมีความจุอยู่ยี่สิบลิตรใช้ไปใช้มาใช้มาใช้ไปมีโคลนอยู่ในนั้นไม่เคยลอกทำความสะอาดใดๆเลยโคลนเข้าไปแทนที่ห้าลิตรเหลือเก็บน้ำได้สิบห้าลิตรใช้ได้สิบห้าลิตรมันน้อยลงไหมครับมันก็น้อยลงแล้วนานๆเข้านานๆเข้าใช้ไปใช้ไปไม่เคยล้างเลยมีโคลนไปอีกเป็นสิบลิตรน้ำจุได้สิบลิตรนะครึ่งหนึ่งละอันนี้เปรียบเสมือนค่าต้านทานครับถ้าค่าต้านทานมันสูงมันก็เหมือนโคลนที่อยู่ในตุ่มน้ำเยอะๆครับมันก็จะทำให้แบตเตอรี่เราใช้ได้น้อยชาร์จได้น้อยชาร์จแป๊บเดียวเต็มใช้แป๊บเดียวหมดน่ะมันเป็นอย่างนั้นครับอันนี้ก็ไม่รวมถึงแบตเตอรี่ปลอมที่เขียนค่าความจุเวอร์นะเพราะถ้าเป็นแบตเตอรี่แท้ๆเกรด A ดีๆนะครับความจุเขียนเท่าไหร่ได้ใกล้เคียงตรงนั้นแน่นอนดีไม่ดีเกินด้วยนะเพราะพวกนี้นะครับค่าความจุมันต้องเกินอยู่แล้วไม่งั้นมันผ่าน คิว ซี มาไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างแบตเตอรี่แพงๆนะครับเป็นแบรนด์เนมยี่ห้อต่างๆอันนี้พูดถึงไส้แบตนะไม่ได้พูดถึงตัวเอ่อยี่ห้อต่างๆของพวกนี้นะครับอืมก็ประมาณนี้ฮะก็ในส่วนนี้ voltage sag ลงมาเหลือ สิบเก้าจุดแปด โวลต์ผมก็ถือว่าผ่านไปห้านาทีลงมาเหลือ สิบเก้าจุดแปด ก็ค่อนข้างมาดีครับก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะเราก็มาดูไปพร้อมกันนะครับสำหรับ Tigron แปด แอมป์อาว ตัวนี้นะฮะเอาละครับในส่วนนี้ผลลัพธ์ก้อนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับสำหรับตัว Tigron แปด แอมป์อาว ก้อนนี้นะครับเรามาดูเลยครับผมฟึบผมดึงโหลดนะครับตั้งต่ำตัดไว้ที่ สิบสามจุดห้า โวลต์ดึงโหลด สาม แอมป์นะครับผลลัพธ์ที่ออกมาคือ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ มิลลิแอมป์อาวครับในส่วนนี้นะถ้าเป็นแบตใหม่จริงๆควรจะได้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก้อนนี้มันก็เป็นแบตใหม่นะครับผมเพิ่งใช้ไปแค่ครั้งเดียวเองแล้วก็ไม่ได้ใช้งานอะไรอีกเลยนะไม่ได้ใช้งานหนักด้วยนะครับชาร์จและใช้อย่างถูกวิธีนะในส่วนนี้ค่าต้านทานผมถึงบอกว่ามันแปลกๆไปนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นนะผมมองว่าในส่วนนี้นะอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าบางก้อนค่าต้านทานเนี่ยค่อนข้างโดดอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้ตอนแรกนะฮะเพราะถ้าค่าต้านทานไม่ได้โดดขนาดนี้นะมันจะต้องได้มากกว่านี้อย่างน้อยต้องเกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมวิเคราะห์ไว้ตอนแรกนะแต่ในส่วนนี้นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ เจ็ดสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะมันน้อยไปนิดนึงสำหรับแบตที่ยังใหม่อยู่นะครับก้อนนี้ใช้เวลาดึงไปหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีนะ นี่นะครับ ห้าเก้าแปดสี่ มิลลิแอมป์อาวก็เกือบเกือบหกนะครับสำหรับวันนี้นะ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ